อันนี้เป็นคอกหนึ่งคอกสองนะครับ ที่อยู่ทาง ริม คอกที่สองนะครับ มีที่แยกมานะครับ ฝั่งนู้นก็จะเป็นชุดก่อนหน้านี้นะครับ ยังเล่นน้ำครับ อันนี้ก็จะเป็นอีกชุดหนึ่งที่ หลังชุดนี้ 5 วันกับ 10 วันนะครับ นี่ครับ อยู่คนละชุดอยู่คนละฝั่งนะครับ ก่อนหน้านี้ครับ เดี๋ยวจะขึงสแลนแนวนี้เพิ่มนะครับ